สวัสดีค่ะ ดิฉัน Sumarlai โอไบรอัน ความรักที่เติบโตต้องมีอะไรบ้าง คู่รักที่รักกันนานๆ เขาทำกันยังไง ความรักเป็นสิ่งที่สวยงามนะคะ แต่การรักษาความรักให้ยาวนานและเติบโตไปด้วยกัน นั้นเป็นศิลปะที่ต้องทำความเข้าใจค่ะ การยอมรับ การพัฒนา และความพยายามจากทั้งสองฝ่าย ไม่ใช่แค่เรื่องของความรู้สึกเพียงอย่างเดียวนะคะ หากแต่ยังเกี่ยวข้องกับทักษะในการสื่อสาร การประคับประคอง และการเติบโตไปพร้อมๆกันในทุกช่วงเวลาค่ะ แล้วความรักที่เติบโตได้จริงๆ ประกอบด้วยอะไรบ้าง คู่รักที่สามารถรักกันได้ยาวนาน พวกเขาทำอย่างไร บทความนี้จะพาคุณไปสำรวจแง่มุมต่างๆของความรักที่ยั่งยืน พร้อมด้วยเคล็ดลับจากคู่รักที่พิสูจน์แล้วว่ารักกันนานๆนั้นเป็นไปได้จริงๆ ข้อหนึ่ง ความเข้าใจคือรากฐานของทุกความสัมพันธ์ การเข้าใจกันไม่ได้หมายความว่าต้องเห็นด้วยเสมอไป แต่หมายถึงการฟังอย่างตั้งใจ เห็นอกเห็นใจ และพยายามเข้าใจมุมมองของอีกฝ่าย โดยไม่ตัดสิน และคู่รักที่อยู่กันได้นาน มักมีนิสัยในการฟังเพื่อเข้าใจ ไม่ใช่ฟังเพื่อตอบกลับค่ะ นี่คือรากฐานสำคัญในการหลีกเลี่ยงความเข้าใจผิด และการทะเลาะที่ไม่จำเป็นนะคะ ข้อสอง การสื่อสารที่เปิดใจและซื่อสัตย์ หลายคู่รักล้มเหลว เพราะเขาขาดการสื่อสารที่ดีค่ะ พวกเขาอาจหลีกเลี่ยงการพูดคุยในเรื่องที่ไม่สบายใจ หรือไม่กล้าแสดงความรู้สึกที่แท้จริง จำไว้นะคะ การพูดคุยอย่างตรงไปตรงมา โดยไม่ใช้อารมณ์เป็นเครื่องนำทาง แต่ใช้น้ำเสียงที่นุ่มนวลและเคารพซึ่งกันและกัน เป็นสิ่งที่ช่วยสร้างความไว้วางใจในระยะยาวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ ความกล้าที่จะเปิดเผยความรู้สึกอย่างตรงไปตรงมา คือสิ่งที่ทำให้ความสัมพันธ์มั่นคงได้นะคะ ข้อสาม ความเคารพซึ่งกันและกัน ความรักที่ไม่มีความเคารพย่อมไม่สามารถยืนยาวได้ แม้ในวันที่ไม่เห็นด้วย หรือมีความขัดแย้งกัน การเคารพในพื้นที่ส่วนตัว ความคิด และความเป็นตัวตนของกันและกันเป็นเรื่องสำคัญนะคะ เพราะคู่รักที่อยู่กันได้อย่างยาวนาน มักไม่พยายามเปลี่ยนอีกฝ่าย ให้เป็นในสิ่งที่ตนเองต้องการ แต่จะสนับสนุนให้แต่ละคนเป็นตัวของตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดนั่นเองค่ะ ข้อสี่ การเติบโตไปพร้อมๆกัน ชีวิตคู่ไม่ใช่การหยุดนิ่งค่ะ แต่คือการพัฒนาไปพร้อมๆกัน ไม่ว่าจะเป็นในแง่การงาน การเงิน การเรียนรู้ หรือแม้แต่ทัศนคติค่ะ และคู่รักที่รักกันยืนยาว มักมองชีวิตเป็นการเดินทางร่วมกันค่ะ พวกเขาเรียนรู้จากความผิดพลาด และการก้าวข้ามอุปสรรคต่างๆ ไปพร้อมๆกัน ไม่ปล่อยให้คนใดคนหนึ่งเติบโตอยู่เพียงลำพังนะคะ ข้อ ห้า ความโรแมนติกไม่ใช่เรื่องของดอกไม้หรือของขวัญ ถึงแม้ดอกไม้หรือของขวัญจะมีความหมาย แต่ความโรแมนติกที่แท้จริงคือความใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆในชีวิตประจำวันค่ะ เช่น การฟังเมื่ออีกฝ่ายเหนื่อยจากงาน การส่งข้อความหากันในวันที่ไม่ได้เจอ หรืออาจเป็นการทำอาหารให้ในวันพิเศษ เพราะการเติมความรักให้กันอยู่เสมอ โดยไม่ต้องรอให้ถึงโอกาสพิเศษ เป็นสิ่งที่ช่วยให้ความสัมพันธ์อบอุ่นและมีชีวิตชีวาค่ะ ข้อ หก การให้อภัยและการยอมรับข้อบกพร่อง ไม่มีใครสมบูรณ์แบบ และไม่มีความสัมพันธ์ใดที่ไม่มีข้อผิดพลาดค่ะ ดังนั้นการให้อภัยกันในวันที่พลาด การไม่ขุดคุยอดีตเพื่อทำร้ายกัน และการยอมรับในข้อบกพร่องของอีกฝ่าย คือส่วนสำคัญของความรักที่ยั่งยืนนะคะ เพราะคู่รักที่อยู่ด้วยกันได้นาน คือคนที่ไม่ใช่แค่ทนกัน แต่คือคู่ที่เข้าใจกันและยอมรับกันได้ในวันที่ไม่สมบูรณ์แบบค่ะ ข้อ เจ็ด พื้นที่ส่วนตัวและความเป็นอิสระ การมีพื้นที่ของตัวเองเป็นสิ่งที่จำเป็นในทุกความสัมพันธ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเวลาที่ใช้อยู่กับตัวเอง เวลาให้เพื่อนฝูง หรือการทำกิจกรรมที่ชอบ โดยไม่ต้องพึ่งพาคู่รักตลอดเวลาค่ะ เพราะคนที่รักกันจริงๆ จะไม่รู้สึกไม่มั่นคง เมื่ออีกฝ่ายต้องการเวลาส่วนตัว ตรงกันข้าม พวกเขาจะเข้าใจว่าความคิดถึงก็เป็นส่วนหนึ่งของความรัก และการอยู่ห่างกันบ้าง คือการดูแลความสัมพันธ์ทางอ้อมค่ะ ข้อ แปด การมีเป้าหมายร่วมกัน คู่รักที่เติบโตไปด้วยกัน มักจะมีภาพฝันร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการสร้างครอบครัว การวางแผนอนาคต หรือแม้แต่การเดินทางรอบโลกก็ตาม เพราะเมื่อคนสองคนมีเป้าหมายร่วมกัน ทั้งคู่จะมีทิศทางที่เดินไปในทิศทางเดียวกัน และจะสามารถประคับประคองความสัมพันธ์ให้มั่นคงยิ่งขึ้น แม้ในวันที่ต้องเจออุปสรรค ข้อ เก้า การดูแลกันในยามทุกข์ ไม่ใช่แค่ยามสุข ความรักที่แท้จริงจะปรากฏให้เห็นชัดเจนในยามวิกฤตค่ะ เมื่อเจอปัญหา การเจ็บป่วย ความล้มเหลว หรือความสูญเสีย คู่รักที่ยืนยาวมักเป็นคนที่อยู่ด้วยในวันที่ยากลำบาก ไม่ใช่แค่ในวันที่โลกสดใสนะคะ เพราะพวกเขาจะเป็นทั้งกำลังใจ เป็นทั้งเพื่อนร่วมทุกข์ และเป็นแรงสนับสนุนที่แข็งแกร่งให้กันในวันที่โลกไม่ยุติธรรมค่ะ และข้อสิบ ความขอบคุณและการไม่มองข้ามกัน คู่รักที่รักกันนานๆ มักจะบอกว่าความเคยชินเป็นศัตรูของความโรแมนติก การขอบคุณกันแม้เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆ เช่น ล้างจาน ทำอาหาร หรือช่วยกันเลี้ยงลูก คือสิ่งที่ช่วยต่ออายุความรักนะคะ เพราะไม่ว่าความสัมพันธ์จะยาวนานแค่ไหน การแสดงความขอบคุณและไม่มองข้ามกัน เป็นสิ่งที่ควรทำสม่ำเสมอค่ะ สรุปก็คือความรักที่เติบโตคือการเลือกกันในทุกๆวันค่ะ เพราะท้ายที่สุดแล้วความรักที่เติบโตไม่ใช่แค่เรื่องของโชคชะตาหรือพรหมลิขิตเพียงอย่างเดียวนะคะ แต่มันคือการเลือกกันในทุกๆวัน เลือกที่จะเข้าใจ เลือกที่จะยอมรับ ให้อภัย เติบโต และดูแลกันในทุกช่วงชีวิตค่ะ และความรักที่ยาวนาน ไม่ใช่ความรักที่ไม่เคยมีปัญหา แต่คือความรักที่แม้จะมีปัญหา ก็ยังจับมือกันแน่น ไม่ปล่อยให้กันและกันหลุดไปไหน ขอให้ทุกคนที่กำลังมีความรัก ได้มีความรักที่เติบโตไปในทางที่ดี และหากคุณยังไม่พบใครที่ใช่ จงรู้ไว้ว่าการเติบโตในโลกของตัวเอง เป็นส่วนหนึ่งของการเตรียมพร้อมสำหรับความรักในอนาคตเช่นกันค่ะ และถ้าหากบทความนี้ช่วยให้คุณได้แรงบันดาลใจในการพัฒนาชีวิตรักมากขึ้น อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เพื่อส่งต่อพลังบวกให้กับคนรอบๆตัวของคุณ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อรับบทความดีๆ ที่จะช่วยให้คุณใช้ชีวิตอย่างมีแรงบันดาลใจต่อไป เพราะคุณมีคุณค่า และคุณจะผ่านมันไปได้เสมอ แล้วพบกันใหม่ในบทความหน้า สำหรับวันนี้ดิฉัน Sumarlai COB ไบรอัน สวัสดีค่ะ